โอ้นึกว่าขาด
ไม่ตรงเนี้ยมัน
นึกว่าขาดนึกว่าขาด ไปสักไกลเลย วิ่งออกไปสักไกลเลย ระวังนะ ระวังหลุดนะ
เสียยัง
เสียงลอกเอ๊ะออกไปสักไกลเลยคว้าเบ็ดเกือบไม่ทัน
ไม่ต่ำกว่า สองโล
จริงอ่ะ
เออ
จริงดิ
เตรียมที่ตักเลย
เอาเหรอเดี๋ยวนะ ตัวคนอยู่ริมฝั่ง <laughs> กำลังจะขึ้นไป
ขึ้นมาแล้วดีนะเปิดเบรกไว้ไม่งั้นทั้งชุดหายแน่ๆเออ
ใช่ไหม ไม่งั้นไปทั้งคัน อ่า ไม่งั้นไปทั้งคัน ดีที่เปิดเบรกไว้นะคะดูกำลังยื้อเข้ามา กำลังยื้อเข้ามา
แมงก็หือ
อือหือเดี๋ยว
โหไม่ไม่มีกระดิกเลยนะหัวไม่สายเลยนะ
คันขึ้น ใช่ไหม
เออ
ลากอย่างเดียว ลากอย่างเดียวเลย
มันตื้อเลยนะพี่เนี่ยมันตื้อเลยนะเนี่ย
เห็นไหมรอแต่จะออกไปอย่างเดียวเนาะ
อืม
ดูไม่ขยับเลย ไปคันไม่
หัวไม่กระดิกเลย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว อ้าวมามามาเจอเจอตัวแล้ว
โอ้โห
อืมใช้ได้อยู่
โลหกโลเจ็ด
เออ
มา
อ่ะ มาแล้วค่ะ เออโอ้หลอก ดีนะเปิดเบรกไว้อ่ะ
ใช่
<laughs> เกือบเกือบจับคันเบ็ดไม่ทัน
ว้า
ตัวคนตัวเจ้าของเบ็ดขึ้นฝั่งไปแล้วนะคะดู
ไอ้สอง
โอ้โห
สองดู
โอ้โหดูดูดู
ตกใจตรงนู้นตกใจในถุง
เหรอ โอ้โหโอเคครับผมเกือบไป
เออ
เกือบไป
เออไหนดู โอ้ไปไปไปโลกว่าเออ
น่าจะโลเจ็ด อืม
มาโล
โลหกโลเจ็ด
อืม
โอเค
เที่ยงคืนก็กินก็ได้มั้ง
เอา
เดี๋ยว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 ดูที่คีบให้แป๊บนึง
ครีมครีมครีม อืม
เกือบคว้าเบ็ดไม่ทัน
สวรีวัดให้ด้วยนะโอ้ยลงลงลง
โอ้
ลงตัวเอง
เกือบคว้าไม่ทัน
แล้วก็เปิดเบรกไว้อยู่
อืมตัวเองเปิดเบรกไว้ถึงได้ยินเสียงคีบอ่ะ
ครีมอยู่ไหน
คีบเดี๋ยวนะ ก่อน
อืมเดี๋ยว
เออ ครับ
อยากได้รูปนิ่งด้วย
ระวังจะร่วงนะ
อืม วับไว้
โอ้
โอเค
ครับปลาน้ำน่าน ปลาน้ำน่านนะ
โอ้ย
อุ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ จะถ่ายฉากไหนเนี่ย โอ้ หนึ่งสอง
อ่ะเอาภาพนิ่งทีนี้พอละ
โอเคอ่ะจะเอาภาพนิ่งให้ เออหนึ่งสองสาม แป๊บหนึ่งนะ กด